ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น คัมภีร์ชินาลังการฎีกาแปล พระพุทธรักขิตาจารย์ชาวศรีลังการจนา ต่อไปจะเป็นการพรรณนาความปราชัยของมาร ถามว่าการที่พระมหาบุรุษนั้นสละราชสมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิที่อยู่ในอุ้งพระหัตถ์ในครั้งนั้นแล้วเสด็จออกผนวดบำเพ็ญเพียรที่ทำได้ยากอย่างนี้มีประโยชน์อย่างไร ตอบว่ามีประโยชน์ที่จะเอาชนะมารทั้งสามคือกิเลสมารมัจจุมารและเทวปุตตมาร เมื่อกล่าวถึงกิเลสมารก็เป็นอันกล่าวถึงอภิสังขารมารด้วยเพราะกิเลสมารและกรรม กิเลสและกรรมนั้นเป็นสิ่งเนื่องกัน และเมื่อกล่าวถึงมัจจุมารก็เป็นอันกล่าวถึงขันธมารด้วย เพราะเมื่อมีขันธ์นั่นแหละจึงทำให้ต้องตาย เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าทรงชนะมารทั้งห้าได้พร้อมทั้งพลมารและเสนามาร ถามว่าการเอาชนะมารมีประโยชน์อย่างไร ตอบว่ามีประโยชน์ที่จะได้ยกเศวตฉัตรทั้งสามขึ้นในพุทธเขตทั้งสามแห่ง ถือเอาสมบัติของพระพุทธเจ้า คือต้องเป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะเป็นพุทธสมบัติ ถามว่าการถือเอาพุทธสมบัติของพระพุทธเจ้ามีประโยชน์อย่างไร ตอบว่ามีประโยชน์ที่จะทำการสั่งสอนพร่ำสอนสัตว์โลกทั้งสิ้น ถามว่าการสั่งสอนพร่ำสอนมีประโยชน์อย่างไร ตอบว่ามีประโยชน์ที่จะให้ได้ญาณทัศนะ ถามว่าการได้ญาณทัศนะมีประโยชน์อย่างไร ตอบว่ามีอนุปาทาปรินิพพานเป็นประโยชน์ ดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าการสนทนาการมีสิ่งนี้เป็นประโยชน์การปรึกษาการมีสิ่งนี้เป็นประโยชน์คืออนุปาทาปรินิพพาน เพราะฉะนั้นพระมหาบุรุษนี้เมื่อจะทรงทำอนุปาทาปรินิพพานให้สำเร็จแก่คนผู้ทำตามคำสอนของพระองค์และแก่สัตว์ทั้งปวงจึงทรงยกเศวตฉัตรทั้งสามคือเศวตฉัตรอันเป็นของมนุษย์เศวตฉัตรอันเป็นทิพย์เศวตฉัตรคือวิมุตติ ขึ้นในพุทธเขตทั้งสามคือชาติเขตอาณาเขตและวิสัยเขต แล้วทรงรบกับวัสวัตดีมารเพื่อชิงสมบัติของพระพุทธเจ้าปราบมารนั้นให้พ่ายแพ้แล้ว พระพุทธรักขิตาจารย์เมื่อจะแสดงเรื่องนั้นจึงกล่าวว่า พระมหาบุรุษดำริว่าเราได้เศวตฉัตรสามอย่างในพุทธเขตสามแห่งแล้วพึงเป็นอธิบดีของโลกเสด็จไปประทับนั่งอย่างไม่หวั่นไหวบนอาสนะที่ใครให้พ่ายแพ้ไม่ได้ที่ต้นโพเพื่อจะต่อสู้กับมาร ในครั้งนั้นพระเจ้าสุทโธทนะผู้เป็นพระบิดาทรงมอบราชสมบัติอันเป็นของมนุษย์นอบน้อมด้วยพระเศียรทรงบูชาแล้วด้วยเศวตฉัตร ท้าวสหามบดีมหาพรหมทรงพร้อมเพรียง เป็นอันเดียวกันกับเทวดาและพรหมทั้งหลายมอบราชสมบัติในวิสัยของตนแล้วบูชาด้วยฉัตร พระมหาบุรุษเองทรงพลังนารายณะ ก็คือกำลังของนารายณ์ทรงสำเร็จอภิญญาภละเสด็จมาสู่โพธิมณฑลเพื่อเอาชนะให้แก่โลกทั้งปวง ในครั้งนั้นท้าววัสวัตดีผู้เป็นใหญ่ในกามวจรสวรรค์หกชั้นพร้อมทั้งกำลังพลและพาหนะได้เสด็จมาสู่โพธิมณฑลเพื่อจะรบ ท้าววัสวัตตีมารก็ได้กล่าวกับพวกเสนามารทั้งหลายว่าพวกท่านจงมาจงพันธนาการโยนคนเลวนี้ทิ้งเสียเถิด เขาเกิดในเปลือกตมคือมนุษย์ ก็ไม่สำคัญว่าข้าเป็นอะไร ท้าววัสวัตดีได้ทำฝนเก้าอย่างที่ลุกโพลงเป็นอันมากให้ตกลงมาทำให้มืดมิดเพราะควันแล้วทำสายฟ้าเป็นอันมากให้ตกลง แม้โยนจักราวุธลงไปก็ไม่สามารถทำอะไรอะไรได้ เมื่อไม่เห็นสิ่งที่ควรจะถือเอาจึงได้กล่าวอย่างนี้ว่า สิทธัตถะท่านนั่งอยู่ทำไมจงลุกขึ้นถ้าไม่ลุกขึ้นเราจะผ่าหัวใจของท่าน พระมหาบุรุษทรงมีความเมตตาเอ็นดูต่อสัตว์อื่นได้มองดูมารนั้นเหมือนบิดามองดูบุตรน้อยผู้เล่นอยู่ใกล้เท้าของตน ในครั้งนั้นพระมุนีนั้นได้บรรลือสีหนาทเป็นอาสภิวาจาว่ามารผู้ชั่วช้านี้ไม่รู้ว่า ตนเองเป็นทาสของเรา มารนั้นเกิดในเทวบุรีอันประเสริฐเพราะกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งไม่รู้คติของตนจึงสำคัญว่าเป็นผู้เจริญที่สุดในโลก ก็กรรมอันงามที่สัตว์ทั้งหลายในโลกธาตุอันไม่มีที่สิ้นสุดกระทำแล้ว ยังไม่ถึงเสี้ยวที่สิบหกแม้แห่งบารมีอย่างหนึ่งของเรา เราเกิดเป็นกระต่ายสัตว์เดรัจฉานเห็นยาจกเดินมาจึงกระโดดลงไปในกองไฟปิ้งเนื้อของตนให้เป็นทาน ก็ใครๆอื่นที่มีเจตนาประมาณน้อยพึงกระทำกรรมที่ทำได้ยากยิ่งซึ่งเรากระทำแล้วในการอันไม่มีที่สุดอย่างนี้ได้บ้าง ก็มนุษย์ผู้ไม่รู้จักร่างกายนี้ตามความเป็นจริงว่าสำเร็จมาเพราะบุญกรรมอันไม่มีที่สุดอย่างนี้จึงสำคัญว่าท่านเป็นมนุษย์ เราไม่ใช่มนุษย์ไม่ใช่อมนุษย์ไม่ใช่พรหมและไม่ใช่เทวดาแต่มาในที่นี้เพื่อแสดงชราและมรณะแก่ชาวโลก เราเกิดมาไม่แปดเปื้อนกับโลกเป็นผู้ชนะไม่มีที่สิ้นสุดเป็นพระพุทธเจ้าในร่มแห่งโพพฤกษ์แล้วจะยังหมู่ชนเป็นอันมากให้ข้ามไป เราเห็นมารขี่พาหนะยกกองทัพเตรียมพร้อมรบรอบด้านแล้ว จึงขอประจันหน้า มารอย่าหวังที่จะให้เราลุกจากที่ ชาวโลกพร้อมทั้งเทวโลกเอาชนะกองทัพของท่านไม่ได้ เราจะใช้ปัญญาเข้าหากองทัพของท่านเหมือนคนใช้ก้อนหินทุบภาชนะดินดิบและภาชนะดินเผา เมื่อเราปรารถนาก็จะเดินไปมาในห้องคือเมล็ดพันธุ์ผักกาดได้เมื่อปรารถนาก็จะปกปิดโลกธาตุด้วยอัตภาพได้ เรามีกำลังและความสามารถที่จะจับมารและเสนามารเหล่านี้ทั้งหมดแล้วขยี้ให้แหลกด้วยนิ้วมือได้แต่เราไม่ชอบใจการฆ่าสัตว์ มีประโยชน์อะไรด้วยกำลังด้วยอาวุธแก่ไส้เดือนนี้แม้การพูดคุยกับคนชั่วนั้นเราก็ไม่ชอบใจเลย ประโยชน์อะไรด้วยพยานอื่นเพื่อความพอใจในบัลลังก์ของเราแผ่นดินนี้เคยไหวมาแล้วเพราะการให้พระนางมัทรีย่อมเป็นพยานได้ พระมหาบุรุษครั้นกล่าวอย่างนี้แล้ว ได้เหยียดพระหัตถ์ขวาไปทางแผ่นดินทันใดนั้นแผ่นดินก็หวั่นไหวเกิดเสียงกึกก้องใหญ่ สายฟ้าคำรนคำรามในอากาศฟาดลงมาพร้อมกับเสียงกึกก้องของแผ่นดิน มารพร้อมด้วยเหล่าเสนาถูกคุกคามอยู่พากันหนีไปในท่ามกลางนั้น มารและพญามารนั้นถูกทำให้กระจัดกระจายไปเหมือนขี้เถ้าที่ถูกลมใหญ่พัดฟุ้งไปได้เกิดเสียงดังกึกก้องขึ้นว่าพระสิทธัตถะมีชัยชนะ ในคาถาเหล่านั้นคำว่าติพุทธเขตัมหิติเสตชตัง เสวตฉัตรสามอย่างในพุทธเขตสามแห่งนี้มีอธิบายว่าก็เพราะเทวดาและพรหมทั้งหลายผู้อยู่ในหมื่นจักรวาล มาในวันอันเป็นมงคลทั้งหลายในวันนี้ วันที่พระมหาบุรุษทรงถือปฏิสนธิวันที่พระมหาบุรุษประสูติ วันที่พระมหาบุรุษได้รับการตั้งพระนามวันที่พระมหาบุรุษเสด็จเข้าพระราชวังวันที่พระมหาบุรุษทรงอภิเษกแล้วประชุมพร้อมกันในห้องจักรวาลนี้กระทำมงคลพร้อมกับพวกมนุษย์ฉะนั้นเหตุนี้จึงชื่อว่ามงคลจักรวาลก็คือเป็นจักรวาลที่เป็นมงคลอย่างยิ่งเพราะว่าเป็นที่ที่ พวกเทวดาพรหมทั้งหลายแห่ห้อมล้อมเพื่อจะทำมงคลแก่พระมหาบุรุษ ก็เพราะในวันที่พระมหาบุรุษนั้นประสูติสิบสหัสสีโลกธาตุได้หวั่นไหวแล้ว ก็คือหมื่นโลกธาตุนั่นเอง เทวดาและพรหมทั้งหลายในโลกธาตุเหล่านั้นได้พากันมาทำหน้าที่เป็นผู้รับใช้ ฉะนั้นสิบสหัสสีโลกธาตุจึงชื่อว่าชาติเขต ก็เพราะอาณาในพระสูตร ทั้งหลายมีรัตนสูตรเป็นต้น อันอมนุษย์ทั้งหลายในแสนโกฏจักรวาลรับแล้ว ฉะนั้นการที่เทวดาทั้งหลายรับอาณานี้จึงชื่อว่าอาณาเขต ก็คืออำนาจของรัตนสูตรเป็นต้นนะพระปริตรทั้งหลายเนี่ยครอบคลุมไปถึง จักรวาลทั้งหลายอันไม่มีที่สิ้นสุดชื่อว่าวิสัยเขตเนื่องจากไม่มีสิ่งที่มิใช่วิสัยแห่งอนาวรณญาณของพระพุทธเจ้า พระมหาบุรุษทรงดำริว่าเราได้คือได้รับได้แก่ ให้ยกเศวตฉัตรสามอย่างคือเศวตฉัตรของมนุษย์เศวตฉัตรอันเป็นทิพย์เศวตฉัตรคือวิมุตติขึ้นในพุทธเขตสามแห่งอย่างนี้แล้วพึงเป็นอธิบดีของโลกอย่างไม่มีเหลือ จึงไปประทับนั่งอย่างไม่หวั่นไหวบนอาสนะที่ใครๆให้พ่ายแพ้ไม่ได้ คือบนบัลลังก์ที่ใครๆให้พ่ายแพ้ไม่ได้ที่โคนต้นโพเพื่อจะทรงต่อสู้กับมาร บรรดาเศวตฉัตรสามอย่างที่พระมหาบุรุษทรงยกขึ้นในพุทธเขตสามแห่งนั้นเพื่อจะแสดงเศวตฉัตรอันเป็นของมนุษย์ก่อนพระพุทธรักขิตาจารย์จึงกล่าวคาถาว่านัตตวานะมานุสังรัชชัง ทรงมอบราชสมบัติอันเป็นของมนุษย์เป็นต้น ต่อจากนั้นเพื่อจะแสดงเศวตฉัตรอันเป็นทิพย์พระพุทธรักขิตาจารย์จึงกล่าวคาถาว่าสหัมปติมหาบรัมมา ท้าวสหัมบดีมหาพรหมเป็นต้น บัดนี้เพื่อแสดงว่าพระมหาบุรุษทรงยกเศวตฉัตรคือวิมุตติเองแล้วทรงถือเอาพุทธสมบัติคือความเป็นพระพุทธเจ้าพระพุทธรักขิตาจารย์จึงกล่าวคาถาว่าสยังนารายณพโล พระมหาบุรุษเองทรงพลังนารายณะเป็นต้น ในคำนั้นมีถ้อยคำขยายความโดยลำดับดังต่อไปนี้ เวลาที่พระมหาบุรุษนั้นเสด็จเข้าไปถึงโพธิมณฑลเป็นวันวิสาขปุณณมีจากนั้นในเวลาปัจฉิมยามแห่งราตรีช่วงต้นพระมหาบุรุษได้เห็นมหาสุบินห้าข้อนี้ ในมหาสุบินห้าข้อนั้นมีบาลีดังต่อไปนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายการที่แผ่นดินใหญ่นี้เป็นที่นอนใหญ่ของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนจะตรัสรู้ผู้เป็นพระโพธิสัตว์ซึ่งยังไม่ได้ตรัสรู้ขุนเขาหิมวันเป็นเขนยคือเป็นหมอน มือซ้ายหย่อนลงในทะเลด้านทิศตะวันออกมือขวาหย่อนลงในทะเลด้านทิศตะวันตกเท้าทั้งสองหย่อนลงในทะเลด้านทิศใต้ นี้เป็นมหาสุบินข้อที่หนึ่งปรากฏเพื่อให้รู้การที่ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจะตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยม การที่หญ้าแพรกงอกขึ้นจากนาภีของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนจะตรัสรู้ผู้เป็นพระโพธิสัตว์ซึ่งยังไม่ได้ตรัสรู้ตั้งจดท้องฟ้านี้เป็นมหาสุบินข้อที่สองประกาศเพื่อให้รู้การที่ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจะตรัสรู้อริยมรรคมีองค์แปดจนกระทั่งเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายประกาศกันได้ดี การที่หมู่หนอนสีขาวมีหัวดำไต่ขึ้นมาจากเท้าของพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนจะตรัสรู้ผู้เป็นพระโพธิสัตว์ซึ่งยังไม่ได้ตรัสรู้ปกปิดตั้งแต่ปลายเล็บจนถึงบริเวณพระชานุ นี้เป็นมหาสุบินข้อที่สามปรากฏเพื่อให้รู้การที่คฤหัสถ์ผู้นุ่งผ้าขาวจำนวนมากได้ถึงพระตถาคตเป็นสรณะจนตลอดชีวิต การที่นกสี่เหล่ามีสีต่างๆกันคือสีเขียวสีเหลืองสีแดงสีขาวบินมาจากทิศทั้งสี่ตกลงแทบเท้าของพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนจะตรัสรู้ผู้เป็นพระโพธิสัตว์ซึ่งยังไม่ได้ตรัสรู้แล้วกลับกลายเป็นสีขาวทุกตัวนี้เป็นมหาสุบินข้อที่สี่ปรากฏเพื่อให้รู้การที่วรรณะทั้งสี่คือ กษัตริย์พราหมณ์แพศย์ศูทรออกจากเรือนบวชเป็นผู้ไม่ครองเรือนในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วทำให้แจ้งซึ่งวิมุตติอันยอดเยี่ยม การที่พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนจะตรัสรู้ผู้เป็นพระโพธิสัตว์ซึ่งยังไม่ได้ตรัสรู้เดินไปมาบนภูเขาคูดลูกใหญ่แต่ไม่แปดเปื้อนด้วยคูดนี้เป็นมหาสุบินข้อที่ห้าปรากฏเพื่อให้รู้การที่พระตถาคตได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะและกีฬานะปัจจัยเภสัชบริขารแล้วบริโภคโดยไม่ลุ่มหลงไม่หมกมุ่นไม่พัวพันมีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มหาสุบินห้าข้อนี้ปรากฏแล้วแก่พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนจะตรัสรู้ผู้เป็นพระโพธิสัตว์ซึ่งยังไม่ได้ตรัสรู้ พระมหาบุรุษครั้นทรงเห็นมหาสุบินห้าข้อนี้อย่างนี้แล้วทรงแก้สุบินด้วยพระองค์เองว่าในวันนี้เราจักตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าโดยไม่ต้องสงสัย พอราตรีนั้นล่วงไปได้ทรงชำระพระสรีระแต่เช้าตรู่เสด็จดำเนินไปประทับนั่งที่โคนต้นอชปาระนิโครธผินพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออกรอเวลาภิกขาจาร ครั้งนั้นหญิงคนหนึ่งชื่อสุชาดาธิดาของเสนานีกุดุมพีในหมู่บ้านเสนานิคมเขตตำบลอุรุเวลาเจริญวัยแล้วตั้งความปรารถนาไว้ที่โคนต้นนิโครธนั้นว่าถ้าเราไปสู่เรือนแห่งตระกูลที่มีชาติเสมอกันแล้วได้บุตรชายในท้องแรกก็จักทำพลีกรรมด้วยข้าวปายาสที่หุงผสมน้ำนม ก็ความปรารถนาของนางได้สำเร็จแล้วนางได้ให้แม่โคนมร้อยตัวเคี้ยวกินดงชะเอมเถา ให้ลูกโคเพศเมียของแม่โคเหล่านั้นเคี้ยวกินดงชะเอมเถาเช่นเดียวกัน ให้ลูกโค เพศเมียของแม่โคนมรุ่นต่อมาเหล่านั้นเคี้ยวกินดงชะเอมเถาเช่นเดียวกันอีกแล้วรีดเอาน้ำนมจากแม่โคนมที่สืบต่อกันมาโดยลูกหลานเจ็ดช่วง ดังพรรณนามาฉะนี้แล้วเริ่มหุงข้าวปายาสเจือด้วยน้ำนมโค ในขณะนั้นมหาพรหมได้กั้นเศวตฉัตรกว้างประมาณสามโยชน์ไว้ข้างบน ท้าวสักกะเทวราชได้ก่อไฟ พวกเทวดาใส่รสชาติที่มีอยู่ในโลกทั้งสิ้นเข้าในข้าวปายาสนั้น ข้าวปายาสสุกเวียนขวาเป็นทักษิณาวัตร นางสุชาดาพอเห็นข้าวปายาสที่เป็นทักษิณาวัตรนั้นก็ดีใจแล้วคิดว่าวันนี้เหล่าเทวดาของพวกเราใจดีเหลือเกิน ลำดับนั้นนางปุณณาทาสีแม่นมของนางสุชาดาซึ่งถูกส่งไปทำความสะอาดโคนต้นไม้ได้พบเห็นพระโพธิสัตว์ประทับนั่งทอดพระเนตรดูโลกธาตุทางทิศปราจีนผู้งดงามด้วยพระวรกายดุจยอดคีรีทองที่เรืองรองด้วยแสงสนธยาผู้เป็นดวงทินกรแห่งพระมุนีเข้าประทับอยู่ที่ต้นไม้อันประเสริฐดุจดวงทิวากรที่ฝังตัวลงในม่านความมืดโผล่มาสัมผัสดงดอกบัวให้แย้มบานแล้วหลบเข้าหลืบเมฆ และได้เห็นต้นไม้นั้นทั้งต้นมีสีดุจทองคำเพราะแสงสว่างที่ซ่านออกจากพระวรกายของพระโพธิสัตว์ ครั้นเห็นแล้วนางปุณณาทาสีได้มีความคิดดังนี้ว่าวันนี้เทวดาของพวกเราลงมาจากต้นไม้มานั่งประสงค์จะรับพลีกรรมด้วยมือของตนเอง นางจึงรีบกลับไปบอกนางสุชาดา ลำดับนั้นนางสุชาดาเกิดศรัทธาพร้อมแล้วได้ตกแต่งตนด้วยเครื่องประดับทุกอย่างให้คนรับใช้บรรจุข้าวมธุปายาสรสอร่อยยิ่งลงในถาดทองมีราคาถึงหนึ่งแสนจนเต็มแล้วก็เอาถาดทองอีกถาดหนึ่งปิดไว้เทินไว้บนศีรษะตนเองเดินมุ่งหน้าตรงไปยังต้นนิโครธ ขณะนางเดินไปก็ได้เห็นพระมหาสัตว์ ผู้ประทับนั่งงดงามด้วยกองบุญทำต้นไม้นั้นทั้งต้นให้มีสีดุจทองคำด้วยรัศมีจากพระสรีระดุจรุกขเทวดาแต่ไกลแล้วก็เกิดปีติโสมนัสเข้าใจว่าเป็นรุกขเทวดาจึงน้อมตัวลงตั้งแต่ที่ที่ตนตกลงใจแล้วเดินเข้าไป ยกถาดทองคำนั้นลงจากศีรษะแล้ววางไว้บนพระหัตถ์ของพระมหาสัตว์ไหว้ด้วยเบญจางคประดิษฐ์กล่าวว่า ขอให้มโนรสของท่านจงสำเร็จเหมือนอย่างที่มโนรสของดิฉันสำเร็จแล้วเถิดแล้วก็หลีกไป ลำดับนั้นพระโพธิสัตว์ทรงถือถาดทองคำเสด็จดำเนินไปยังฝั่งแม่น้ำเนรัญชราทรงวางถาดทองคำไว้ที่ฝั่งท่าน้ำชื่อสุปปติทิตะ สุปดิษฐ์นั่นเอง สงสนานแล้วเสด็จขึ้นมาประทับนั่งที่ร่มเงาอันเย็นสบายทรงปั้นข้าวเป็นก้อนได้สี่สิบเก้าก้อนแล้วทรงเสวยข้าวปายาตนั้น แล้วทรงลอยถาดลงไปพร้อมกับทรงอธิษฐานว่า ถ้าวันนี้เราจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าขอให้ถาดทองคำนี้จงลอยทวนกระแสน้ำไป ถาดนั้นได้ลอยทวนกระแสน้ำไปถึงภพของกาลนาคราชได้กระทบกับถาดของพระพุทธเจ้าสามพระองค์กร แล้วก็ซ้อนใต้ถาดทั้งสามใบนั้น ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์ ประทับพักผ่อนกลางวันในป่าสาละอันรื่นรมใจมีสีเขียวสดออกดอกกลิ่นหอมอย่างยิ่งใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชราทรงบำเพ็ญเพียรจนเกิดสมาบัติแปดและอภิญญาห้าแล้วเสด็จดำเนินไปตามหนทางที่เหล่าเทวดาตกแต่งแล้วในเวลาเย็นเสด็จลุยข้ามแม่น้ำเนรัญชราทรงสงสนานแล้วเสด็จขึ้นดำเนินมุ่งพระพักตร์ไปยังต้นมหาโพธิ์ เหล่าเทวดานาคยักษ์และคนธรรพ์เป็นต้นได้พากันบูชาด้วยพวงมาลัยของหอมและเครื่องไล้ทาอันเป็นทิพย์ เวลานั้นโสธิยพราหมณ์คนหาบหญ้าถือหญ้าเดินสวนทางมาทราบอาการของพระมหาบุรุษจึงได้มอบหญ้าให้แปดกำ พระโพธิสัตว์ทรงรับหญ้าแล้วได้เสด็จเข้าไปยังโคนต้นอัสสัตถโพพฤกษ์ซึ่งเป็นต้นไม้แห่งชัยชนะ ดุจยอดเขาอสิตัญชนะ ป้องรัศมีดวงทิวากรมีร่มเงาเย็นสบายดุจพระทัยของพระองค์ที่เย็นไปด้วยพระกรุณาปราศจากการชุมนุมของหมู่วิหกต่างๆมีกิ่งใบหนาทึบต้องสายลมอ่อนดุจฟ้อนอยู่และดุจเอิบอิ่มด้วยปีติส่องแสงจับหมู่ไม้แล้วได้ประทับยืนอยู่ทางด้านทิศทักษิณ ก็สถานที่นั้นได้หวั่นไหวแล้วดุจหยาดน้ำบนใบบัว พระมหาบุรุษทรงดำริว่าสถานที่นี้ไม่สามารถรองรับคุณของเราจึงได้เสด็จไปทางทิศปัจฉิมแม้สถานที่นั้นก็ได้หวั่นไหวอย่างนั้นเหมือนกันพระมหาบุรุษจึงได้เสด็จไปทางทิศอุดรอีกแม้สถานที่นั้นก็ได้หวั่นไหวอย่างนั้นเหมือนกัน จากนั้นพระมหาบุรุษได้เสด็จไปทางทิศตะวันออกสถานที่ขนาดเท่าบัลลังก์ตรงทิศตะวันออกนั้นไม่หวั่นไหว พระมหาบุรุษทรงแน่พระทัยว่าสถานที่นี้เป็นที่กำจัดกิเลสจึงทรงยืนทางด้านทิศอุดรเฉียงตะวันออกทรงจับปลายกำหญ้าเหล่านั้นสะบัดทันใดนั่นเองก็ได้มีบัลลังก์ประมาณสิบสี่ศอกหญ้าเหล่านั้นเหมือนใช้พู่กันเขียนเป็นแนวเรียบงดงามวิจิตรพระมหาบุรุษนั้นได้ประทับนั่งขัดสมาธิ สามชั้น ติงสันธินะ ติงสันธิปัลลังกังอาภุชิตวา ก็แปลว่าคูบัลลังก์สามต่อหรือว่าสามมุม นะก็เป็นการนั่งสมาธิความจริงแล้วสองชั้นนะนะแต่ว่าเมื่อพับไปพับมาก็กลายเป็นสาม ก็หมายถึงนั่งพับพระอุรุช่วงขาอ่อนพระชนุช่วงเข่าแล้วก็สะเอวตรงโคนขาอ่อนอีกหนึ่งก็รวมเป็นสามที่ต่อนะมีสันฐานเป็นสามมุม แต่ว่าเรียกว่าเป็นสมาธิเพชรนะสมาธิสองชั้น บนบัลลังก์นั้นทรงอธิษฐานความเพียรมีองค์สี่ด้วยทรงดำริว่าหนังเอ็นและกระดูกนะจงเหลืออยู่ เนื้อและเลือดในร่างกายจะเหือดแห้งไปก็ตาม ถ้าเรายังไม่ได้บรรลุสิ่งที่บุคคลพึงบรรลุด้วยกำลังความเพียร ความบากบั่นของบุรุษก็จะไม่ขอหยุดความเพียรนั้น ได้ทรงอธิษฐานว่าถึงแผ่นดินใหญ่จะม้วนกลับถึงเครื่องประหารพันชิ้นจะตกลงมาถึงหนทางในป่าจะแยกออกถึงกองถ่านเพลิงจะตกลงมาถ้าเรายังไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณก็จะไม่ขอหยุดความเพียร แล้วทรงประทับนั่งณโคนต้นโพ แล้วก็ผินพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออกพระปฤษฎางค์ก็ไปทางต้นโพประมาณ ขนาดห้าสิบศอก ซึ่งเป็นดุจแท่งเงินที่วางไว้บนตั่งทองคำ มีกิ่งโพดุจฉัตรแก้วกางกั้นอยู่เบื้องบน ยอดโพตกลงบนจีวรที่มีสีดุจทองคำของพระมหาบุรุษนั้นก็ได้รุ่งโรจน์เหมือนแก้วประพานที่เก็บไว้ในแผ่นทองคำ เพราะเหตุนั้นพระพุทธรักขิตาจารย์จึงกล่าวว่า พระมหาบุรุษเองทรงพลังนารายณะทรงสำเร็จอภิญญาภละเสด็จมาสู่โพธิมณฑลเพื่อเอาชนะให้แก่โลกทั้งปวง ในคาถานั้นคำว่านารายณพโลทรงพลังนารายณะความว่า ก็พระมหาบุรุษนั้นทรงพลัง พระวรกายของพระองค์เท่ากับกำลังของช้างหนึ่งพันโกดเชือก ทรงสามารถจะข่มมารหลายแสนโกดทรงถึงความสำเร็จในอภิญญาภละเสด็จเข้าไปถึงอปราชิตบัลลังก์ณโคนโพพฤกษ์เพื่อเอาชนะคือเพื่อถือเอาชัยชนะให้แก่สัตว์โลกแม้ทั้งสิ้น ที่ชื่อว่านารายณพละในคาถานั้นนะก็คือกำลังของพระนารายณ์เนอะ กำลังของพระนารายณ์ซึ่งจะเปรียบกับช้างนะเปรียบได้กับช้าง หนึ่งพัน โกดเชื่องถือว่ากำลังของบุรุษถึง หนึ่งหมื่น โกดคนนะนะ ซึ่งก็เดี๋ยวจะเอาไว้ต่อในวันรุ่งขึ้นนะก็ขอให้ท่านได้ฟังเกียรติศัพท์อันงดงามในพระคุณของพระโพธิสัตว์นะออกมหาภิเนษกรมแล้วก็จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหล่านี้ขอจงเป็นปัจจัยให้เกิดศรัทธาปิติปราโมทย์เพื่อจะน้อมนำไปเกื้อกูลแก่การอบรมไตรสิกขาเป็นพละเป็นกำลังในการเจริญอินทรีย์ห้าเพื่อตรัสรู้เป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในกาลไม่เนิ่นช้านี้ด้วยเทอญ สาธุสาธุสาธุ